พระรามที่3ชิดซ้าย
ขับต่อไปบนถนนพระรามที่ 3 อีก 800 เมตร
กลับบ้านแล้วครับ กลับห้องพักแล้ว
อีก 600 เมตร ชิดขวา เพื่อวิ่งบนถนนพระรามที่ 3
ตอนนี้เขาอยู่แยกนางรินจี วนกลับครับ ตอนมาพระราม4ตอนกลับกลับพระราม3กับพระราม3ใส่สะพานกรุงเทพ เฮ้ยบ่แมน
ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนพระรามที่ 3
ใส่สะพานภูมิพล วงแหวนพระราม ไอ้สะพานวงแหวนอุตสาหกรรมโอ้ยเนาะว่าผิดว่าถือคากินนี่ ได้เที่ยวเดียวครับมื้อนี้ครับ ดึกแล้ว สิ5 ทุ่มแล้ว มาบ้าน5 ทุ่มกว่าพอดี ใส่พระราม3ใส่วงแหวนอุตสาหกรรม ลงสุขสวัสดิ์ เข้าบ้านครับ ได้มา245 บาท ระยะทาง14 กิโลครับ14 กิโลบวก9พอตอนไปรับก็9 กิโลนะ ตอนจากที่เขาจอดอยู่วิ่งไปรับสินค้า9 กิโล และจากจุดรับมาถึงจุดส่ง14 กิโล ก็เป็น23 กิโล ตำรวจตรวจความเมาครับผม แถวนี้คนตรวจเสมอละ ตรวจมอไซค์แน่ตรวจอีหยังแน่หลายอย่าง เต็มถนนพรึบ <laughs> สอนอเลยวะ โอ้
อีก 200 เมตร ชิดซ้าย เพื่อวิ่งบนถนนพระรามที่ 3
ก็เจ้าก็ทำมาหากินเนาะอาชีพไผอาชีพมั่นคือว่าแหละครับบ่ว่าเพิ่นดอก ก็เจ้าเรียนมาทางนี้เนาะ
ชิดซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนพระรามที่ 3 อีก 300 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนวงแหวนอุตสาหกรรม
ดึกๆมามีสุบอลครับสุมือเลยครับ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนวงแหวนอุตสาหกรรม
ใส่สอนอยันนะว่า
ขับต่อไปบนถนนวงแหวนอุตสาหกรรมอีก 3 กิโลเมตร
วงแหวนอุตสาหกรรม3 กิโลเมตรสุขสวัสดิ์6 นาทีเพิ่นบอก วันนี้ฝนบ่ตกครับวันนี้ดีนาสิมืดแล้วแหละฝน เพราะว่าวันอาทิตย์ที่แล้วตกซุมื้อเลยครับ พายุมันเข้า แต่ฝนไอ้ปกติ น่าจะมืดแล้วแหละ น่าจะย่างเข้าฤดูหนาวแล้วแหละบัดนี้ เห็นเพิ่นประกาศว่าวันที่16เนี่ยเริ่มหนาวแล้ว อากาศเริ่มเย็นลงเพิ่นว่า กรมอุตุบอกเด้ ผมบ่ได้ว่าเด้กรมอุตุบอก ตอนนี้เฮาก็ใส่วงแหวนอุตสาหกรรมครับ สะพานภูมิพล1ออกก่อน ขี้คร้านฟังสิริว่าแล้วมาพี่ฮู้แล้วบ่พึ่งมาแล้ว แต่ยามใดบ่ฮู้จักทางมาแล้วจังพึ่งสิริ สิริก็เป็นตัวช่วยตัวหนึ่ง สำหรับเพื่อนเดินทาง ในกรุงเทพแล้วบ่ค่อยพลาดนะครับ เราต่างจังหวัดนี่มันจะเป็นข้อมูลเก่านะบางเทื่อ โอ้ย้อนมาหยังว่าเพิ่นนี่ว่า มักง่ายเลยคนเฮาเนี่ย อันตรายเลยครับย้อนขึ้นมาสินะ ธรรมดาแห่งมอไซค์เขายังบ่ให้ขึ้นเด้สะพานนี่ปกติอะ แต่ว่าก็ห้ามบ่ได้ครับ เขาเจ้าว่าเขาเจ้าก็เสียภาษีคือกัน บางคนมอไซค์ก็เห็นทางโล่งๆสั้นๆเหยียบบิดลงมา อันตรายเลยครับเด้อบอกไว้ก่อนมอไซค์ มันก็ลงสุขสวัสดิ์แล้วครับบัดนี้เฮา แหละครับชีวิตแต่ละมื้อก็ประมาณนี้แหละ กลางเว้นก็เฮ็ดงาน ประจำ จันทร์ถึงเสาร์ ซุมื้อนี้จันทร์ถึงเสาร์ เลิกงาน 2 ทุ่มก็ มื้อใดฝนบ่ตก ก็สลับกัน มื้อเว้นมื้อครับแล่นซุมื้อหลายก็บ่ไหวร่างกายนอนดึก ลูกชายบอกว่าแล่นอย่าแล่นซุมื้อ มื้อแล่นมื้อเว้นมื้อเอาเพิ่นว่า แล่นส่ำนี้แหละครับพอได้ค่ากับข้าวกับน้ำ แต่ละมื้อแต่วันอาทิตย์ถ้าแล่นเต็มมื้อก็พอได้อยู่พอได้แก้อยู่ แต่มื้อธรรมดางานก็หลายอยู่ครับแต่ว่าหากรถมันติด มันทำรอบบ่ได้มื้อธรรมดารถมันติด บ่ค่อยมีไผญาติดอกครับมื้อธรรมดา แต่มื้อวันหยุดเนี่ยรู้สึกว่างานคนสิแล่นหลาย แต่ละคนก็ หยุดเนาะก็เอาไปหยุดว่างๆไปหาขับรถเพิ่นว่า คิดคือกันทุกคนแหละครับความคิดมันตรงกัน ดีกว่านอนเล่นโทรศัพท์อยู่บ้าน เฮาเอาโทรศัพท์ คือเปิดเน็ตมาใช้เป็นประโยชน์ รถก็ส่วนมากครับก็บ่ได้บรรทุกหยังหลายหรอกครับก็มีแต่เปลืองแค่ ค่าสึกหรอ กับเชื้อเพลิงนั่นเนี่ย เต็มที่ก็ บ่ถึง100 กิโลนะครับ น้ำหนักบรรทุกอ่ะ ถ้าวันอาทิตย์นี่ก็จะมีหยังมีขนมมีกับข้าวมีเค้ก <laughs> ตอนที่ผมแลนมาเนี่ย มีเทื่อเดียวแล้วแหละ แลนใส่ของเต็มรถหนึ่งตีนไก่ <laughs> ขนตีนอย่างเดียว <laughs> ขนตีนจาก ใส่ว่า <laughs> จากทุ่งคุไปส่งอยู่นครปฐมมันน่ะตีนไก่ล้วนๆเลย จากซอย69ไปส่งพูนนครปฐม นั่นแหละมีเทื่อเดียวที่ใส่เต็มรถไป เจ้าหน้าที่เฮ็ดงานอีกแล้วมื้อนี้ ฝนบ่ตก หลายพวกครับด่านยังมาขึ้น ฝากไว้ถึงเพื่อนๆนักดื่มทั้งหลายนะครับเด้อ ถ้าเขาจะกินเขาก็เลิกงานก่อน อยู่บ้านไปกินอยู่บ้านอยู่เฮือนอยู่ซ่าน กินแล้วก็พักผ่อน อย่ากินแล้วมาขับรถด้วยครับ อันตราย อันตรายหลายอย่าง ซุมื้อนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ตั้งด่านตรวจซุมื้อยามกลางคืน 4 ทุ่มขึ้นไปแล้วเริ่มตั้งแล้วครับ มีสุบอนครับ ของหันก็ว่าเจอมาด่านยานนาวาบ่สน.ยานนาวา เต็มเดี๋ยวก็หายไปใช่ไหม เปิดกระจกไว้ถ่ายเลยแหละ เดี๋ยวสน.ราชบูรณะครับผม ราชบูรณะบ้านเฮา สวัสดีครับ โอ้อยู่กัน2 คน 3 คนก็อยู่เนาะ ตั้งตามคำสั่งนาย <laughs> หน้าที่ไผหน้าที่มันครับผม คือว่านั่นแหละ โอเคครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ครับผม ส่งพี่น้องนอน เข้าสู่เข้านอนครับ นอนหลับฝันดีทุกคนทุกคนเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ